สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน ร่วมกับโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่น ริเริ่มโครงการ Lunch and Learn อิ่มท้องสมองใส สร้างสรรค์เมนูอาหารกลางวันที่หลากหลาย อร่อย อุดมด้วยโภชนาการ ให้แก่น้องๆหนูๆที่โรงเรียน ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และหลายภาคส่วน ในการนำความคิดสร้างสรรค์มาประยุกต์กับเรื่องอาหาร ทำให้งบ ยี่สิบเอ็ด บาท กลายเป็นมื้อกลางวันสำหรับเด็กๆ ที่ประกอบด้วยอาหารไทยและนานาชาติจำนวน สิบห้า เมนู ทั้งถูกปาก อิ่มท้อง สมองใส เมนูอาหารกลางวันเหล่านี้เกิดขึ้นจากการนำความคิดสร้างสรรค์มาประยุกต์เข้ากับเรื่องอาหาร ผนวกกับกระบวนการคิดเชิงออกแบบ และการร่วมคิดร่วมสร้างระหว่างผู้บริหาร ครู แม่ครัว นักโภชนาการ เชฟผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งเด็กนักเรียน เริ่มตั้งแต่กิจกรรมอบรมให้ความรู้เชิงลึก กิจกรรมทดลองสูตรอาหาร และกิจกรรมทดลองทำอาหารกลางวัน เด็กๆ และบุคลากรของโรงเรียนจึงได้เรียนรู้เรื่องอาหาร โภชนาการ การออกแบบเมนู การประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะ รวมถึงวัตถุดิบในท้องถิ่นและตามฤดูกาล ในขณะที่ผู้บริหารโรงเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องการบริหารงบประมาณอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด และที่ขาดไม่ได้คือการมีส่วนร่วมของนักเรียน เสียงเล็กๆของเด็กๆ คือปัจจัยสำคัญในการพัฒนาสูตรอาหาร ให้ได้ทั้งความอร่อย ความหลากหลาย สารอาหารครบถ้วน ตอบโจทย์ความต้องการ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีพลังในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวัน สรุปผลโครงการ Lunch and Learn ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ โครงการยังได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากสื่อต่างๆ ทั้งโทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย เพราะเป็นโครงการที่มอบโอกาสทั้งด้านอาหาร การเรียนรู้ รวมถึงคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กๆ ได้อย่างน่าสนใจและสร้างสรรค์ พร้อมผนึกความร่วมมือจากหลายภาคส่วน และนำกระบวนการคิดเชิงออกแบบมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งขยายขอบเขตพื้นที่โครงการ Lunch and Learn ภายใต้งบอาหารกลางวัน ยี่สิบเอ็ด บาท ไปยังสถาบันการศึกษาที่สนใจในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ พร้อมต่อยอดด้วยโครงการอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อส่งเสริมการนำความคิดสร้างสรรค์ กระบวนการคิดเชิงออกแบบ การร่วมคิดร่วมสร้าง และกระบวนการมีส่วนร่วม มาปรับใช้ในทุกสาขาอาชีพและทุกมิติของชีวิต เพื่อสร้างคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดี และความยั่งยืนให้แก่ชาวไทย